ถ้าสองรูปล่ะ เนี่ยวิบัติหมดแล้วเนี่ยบวชมาเนี่ย ฮะไปใช้ไม่ยังนะใช่ไหม เอาแล้วงั้นเนี่ยเขาเป็นพระไหมเนี่ย สองรูปสามรูปก็อาหัง อาหังพันเตนิสยังยาจามิอาหังกระผมพันเตข้าท่านผู้เจริญครับอาหังกระผม ยาจามิขอหรืออ้อนวอนย่อมขอ นิสยังซึ่งนิสัยคือการขออยู่ด้วยผมขออยู่ด้วยกับท่านนะครับตัวใครตัวมันขอตัวใครตัวมันสองรูปสามรูปก็ขอใครขอมัน ต้องเป็นอาหังแล้วก็มีอ้าวใครอยากมั่งเนี่ยเมื่อกี้มีมายังมาแล้วเนี่ย วิบัติแล้วเนี่ย เป็นเนรไหมเนี่ย ไปแก้ซะนะห้ามทำอีกคือต่างคนต่างขอ อาหังพันเตใครท่านผู้เจริญครับอาหังกระผมตัวกระผมเนี่ยของใครไม่ใช่ตัวทั้งหมดนะตัวกระผมยาจามิมาขอนิสยังขออยู่ด้วยอยู่กับท่านเนี่ย คือต่างคนต่างขอสองรูปสามรูปก็ต่างคนต่างขอต้องเป็นอาหังต้องเป็นมิห้ามมะนะ ใครมะแล้วเนี่ยโหทำเขาโอ้ใจหายเลยท่านนี่โอ้กู ใจหายไหมล่ะตายแล้วงานเนี้ย ใครก็กลับมาบทใหม่ไม่ได้นะบทแรกบทเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ห้ามนะครับ อหังพันเตสองรูปสามรูปก็อหังพันเตนิสยังยาจามิอ่ะหนึ่งสองสาม
ภันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ อุปัชฌาโยเมภันเตโหหิ อุปัชฌาโยเมภันเตโหหิ อุปัชฌาโยเมภันเตโหหิ
นี่ครับอุปัชฌาจำไว้นะอย่าไปอุบไม่นะอุบไม่นะอุ อุออ่างสระอุไม่มีตัวสะกด อุปัชฌาโยเม พันเตโหหิ ท่านบุญเจริญครับขอท่านโปรดจงเป็นพระอุปัชฌาย์ของกระผมเนี่ยอ้อนวอน นะได้โปรดขอเป็นพระอุปัชฌาย์ของกระผมนะ ไปขอท่านนะ เพราะนั้นอุปัชฌาโยเม พันเตโหหิ อุปัชฌาโยเม พันเตโหหิอุปัชฌาโยเมพันเตโหหิ นะนี่พระอุปัชฌาย์ท่านจะรับ ปฏิรูปัง นี่เหมือนกันห้ามผิดนะ ห้ามผิดต้องคำนี้ นะอุกาสะสัมปติฉามิต่อ จอจานสะกดสัมปติฉามิ ห้ามผิดห้ามตกห้ามอะไรก็ต้องฟังให้ดีนะ ไปอามะพันเตอามะพันเตโอ้ มีบัตรกันใหญ่แล้วพวกท่านเนี่ย นั่นเป็นเอสาหังแล้วนะ ปฏิรูปัง โอปายิกัง ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ ถ้าสองรูปสามรูปตรงนี้เปลี่ยนพระบูชาต้องเปลี่ยนปาสาธิเกนะสัมปาเทถะ เป็นหน้าที่อุปชาเขาจะเปลี่ยนนะครับถ้าสองรูปสามรูปนะรูปถะเนี่ยคือตุมเหเธอทั้งสองเนี่ย บัติให้ถึงพร้อมด้วยอาการอันน่าเลื่อมใส จะเป็นถะถ้ารูปเดียวก็ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ เห็นหิขึ้นตะวังเห็นถะขึ้นตุมเหหิตะวังคนเดียวถะตุมเหตั้งแต่สองขึ้นไป มาเรียนบาลีกันนะ เรียนบาลีกันเถอะ สนุกอุ้ยเรียนบาลีกัน ท่าน นะ บวชทั้งทีเป็นมหาด้วยโอ้โหแจ่มเลยเนี่ยเป็นหลวงพ่อเลยเป็นมหาด้วย เนี่ยหลวงพ่อมหาศิลาเนี่ยเห็นไหม แม่หลวงพ่อมหาศิลาประโยคหกแล้วเนี่ย หลวงปู่มหาศิลาเนี่ยประโยคหก แม่ที่แรกก็เป็นมหานิกาย ยิกัง ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
อัจฉทะเอ ทานิเถโร ไมหังคาโล อะหัมปิเถระ